สวัสดี เก็บผลไม้ป่าบลูแบร์บลูเบอร์รี่สวีเดนค่ะ หน่วยมันกำลังสุกพี่น้อง กำลังสุก ปลาดกกระดก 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 บัดนี้ก็สิเริ่ม เก็บมาเนาะค่ะเนาะ เริ่มเก็บมื้อนี้ เริ่มเก็บมื้อนี้พี่น้อง มันก็บ่ทันได้อันสุกเต็มที่หรอก กำลังเฮิมเฮิมอันเฮิมก็เฮิม อันบ่ทันได้สุกก็มี เก็บไป หลาย หลายอยู่ค่ะฟ้าวเก็บเอาอยู่ข้างถนน คันเราบ่เก็บเอาอยู่ข้างถนนคนอื่น ขึ้นมาเขาก็สิเก็บเอา สร้างรายได้ ช่วงเลิกงาน ไม้กันไม้อันถือถ่ายวิดีโอก็บ่ได้ถือมา พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งแบบนี้ละ นี่ มื้อนี้ก็ทำความสะอาดได้สี่ถัง สี่ถังก็เป็นเงิน เงินไทยเงินสวีเดนก็สองพันกว่า ถ้ามันเงินไทยก็ หกเจ็ดพัน ก็พอ นั่นนี่เนาะเก็บไป เลิกงานมาเราก็เก็บ แนวปลาผลไม้เนาะปลาไผเขาก็บ่มีเจ้าของ เก็บได้เก็บเอา ว่าจะขยัน ขยันที่ไหน ก็ไม่อดตาย นี่ล่ะเขาว่า ฮะ ซื้อถังขึ้นมาเนี่ย นี่อยู่แถวนี้นี่ เออนั่นตาขึ้นไปซื้อนั่น เก็บน้ำถนนออกซื่อๆ มันยังดำๆอยู่เห็นบ่ หน่วยใหญ่ ลูกใหญ่อยู่พี่น้อง อากาศก็แดดแดดสามสี่โมงแลง ห้าโมงแลง แดดเปรี้ยงเปรี้ยง มือหนึ่งมือหนึ่งไลฟ์มือหนึ่งถ่ายวิดีโอ
ไหน
แม่
เจ้าซื้อ GoPro ใส่หัวให้แม่ไว้ตั่วเนาะ
ฮะ
GoPro
มีอยู่บ่
ฮะ
มีอยู่บ่
นี่กล้อง GoPro เป็นกล้องสี่เหลี่ยมเขาใส่หมวกครับ
อ๋อ
เห็นหมื่นกว่าบาทส่ำบ้านเราเนาะ
อืม
สำหรับใส่แล้วก็ย่างอัดไว้เลยบัดนี้
อืม
มันก็บ่ต้องถือกล้อง
บัดติ
อืม
มาตัก มันหันมันสุกเลยเต็มอยู่เขาตั้งขึ้นไปซื้อโน่นๆแถวข้างๆ อัน เอา <laughs> ตามติด ตามติดนะคะ เดิน ถ่ายแปดนาทีได้เจ็ดนาทีละ YouTube มันต้องแปดนาที ขึ้น วิธีเก็บผลไม้ ผลไม้ป่า ปีนี้ก็เป็นราคาคือเก่า ลิตรละสี่สิบห้า สี่สิบห้าโคน พุ่นตาพุ่นพุ่นพุ่นทั้งหลังตา พุ่น ขึ้นไปสิ พาขึ้นไปหมองดกดก อุ้ยงามคัก อืม เพียสะอ่อน เพีย งามงามพี่น้อง นี่ก็สิดกอยู่นี่ ป้านนี่ดกอยู่ นี่ ต่อไปนี้ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์นำเด้อจ้า เพราะว่า บ่ทันได้พอพันอยู่ เฮ็ดมาหลายแล้วดูแล้ว ผู้ติดตามยังไม่ถึงฝากติดตาม ฝากติดตามมาเด้อจ้ะ นี่ก็ ต่อไปนี้ก็สิไล่ ไทยลงวิดีโอไทยลง